เสียงคำรามของเครื่องยนต์เทอร์โบเจ็ตคู่ดังก้องไปทั่วท้องฟ้าในวันที่แสงอาทิตย์กำลังส่องสะท้อนผ่านผิวโลหะสีเทาเงินที่เปล่งประกาย เครื่องบินขับไล่ขนาดเล็กแต่ทรงพลังลำนี้คือ F-5TH Super Tigris นักล่าทางอากาศแห่งกองทัพอากาศไทยที่ได้รับการพัฒนาใหม่จนแทบไม่เหลือเค้าของรุ่นเดิมอีกต่อไป หลายคนอาจเคยคิดว่า F5 คือเครื่องบินรุ่นเก่าที่หมดอายุการใช้งานแล้ว แต่ในความเป็นจริง Super Tigris กลับพิสูจน์ให้เห็นว่าเทคโนโลยีและความสามารถของมันยังคงเหนือความคาดหมาย และในปี 2026 นี้มันได้กลายเป็นเครื่องบินขับไล่ที่ผสมผสานความคล่องตัว ความเร็วและความแม่นยำไว้อย่างลงตัวที่สุดในประวัติศาสตร์ของรุ่นนี้ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Pulse วันนี้เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกเบื้องหลังขององค์การพัฒนาและศักยภาพของ F-5TH Super Tigris เครื่องบินที่ถูกยกให้เป็นเสืออากาศแห่งยุคดิจิทัล ความร่วมมือระหว่างวิศวกรไทยและผู้เชี่ยวชาญจากอิสราเอลได้สร้างการอัปเกรดครั้งใหญ่ที่เปลี่ยนจาก F5E Tiger II รุ่นคลาสสิกให้กลายเป็นเครื่องบินยุคใหม่ที่ตอบโจทย์การรบแห่งอนาคตได้อย่างสมบูรณ์แบบ Super Tigris มาพร้อมเรดาร์ AESA รุ่นใหม่ที่สามารถตรวจจับและติดตามเป้าหมายได้พร้อมกันมากกว่า 50 เป้าในรัศมีเกินกว่า 160 กิโลเมตร ซึ่งถือว่าก้าวกระโดดจากระบบเรดาร์เก่าหลายเท่าตัว การสื่อสารข้อมูลผ่านระบบ Data Link ทำให้มันสามารถเชื่อมโยงกับเครื่องบินกริปเปนหรือศูนย์ควบคุมภาคพื้นได้แบบเรียลไทม์ ระบบนี้ทำให้เครื่องบินสามารถวางแผนยุทธวิธีร่วมกับเครื่องอื่นได้แม่นยำโดยไม่จำเป็นต้องเปิดเรดาร์ ซึ่งช่วยลดโอกาสในการถูกตรวจจับจากศัตรูลงอย่างมาก ในด้านเครื่องยนต์ F-5TH ใช้ขุมพลังเทอร์โบเจ็ตคู่ J85GE21B ที่ผ่านการปรับแต่งใหม่ให้แรงขับเพิ่มขึ้น ทำความเร็วได้สูงสุดถึงแมท 1.6 หรือกว่า 1,900 กิโลเมตรต่อชั่วโมงพร้อมระบบควบคุมการบินแบบ Fly by Wire ที่เพิ่มความแม่นยำในการควบคุมและลดภาระของนักบินในการรบที่ต้องอาศัยความเร็วสูง ความคล่องตัวของเครื่องบินรุ่นนี้ยังคงเป็นจุดเด่นเช่นเดิม มันสามารถเข้าประจันในระยะประชิดได้อย่างมีประสิทธิภาพ และหลบหลีกการโจมตีได้รวดเร็วอย่างเหลือเชื่อ ระบบอาวุธของ F-5TH ถูกอัปเกรดให้รองรับเทคโนโลยีใหม่ทั้งหมด ทั้งจรวดอากาศสู่อากาศ PYTHON5 และ Derby รวมถึงระเบิดนำวิถีแบบ laser guided bomb เครื่องบินสามารถล็อกเป้าหมายและโจมตีได้แม่นยำแม้ในสภาพอากาศไม่เอื้ออำนวย ภายในห้องนักบินถูกออกแบบใหม่เป็นแบบ Glass Cockpit เต็มรูปแบบมีจอแสดงผล Multifunction MFD หลายจอระบบควบคุมแบบสัมผัส HUD รุ่นใหม่ที่ให้ภาพคมชัดแม้ในเวลากลางวัน และระบบหมวกนักบิน HMD ที่ช่วยให้นักบินสามารถเล็งและยิงอาวุธได้เพียงแค่หันศีรษะไปยังเป้าหมาย ช่วยให้การรบเป็นไปอย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพมากขึ้น นอกจากนี้ยังมีระบบ ECM หรือระบบตอบโต้ทางอิเล็กทรอนิกส์ที่ช่วยป้องกันไม่ให้ข้าศึกล็อกเรดาร์ใส่ได้ง่าย พร้อมระบบแจ้งเตือนภัยล่วงหน้า และระบบหลบหลีกอัตโนมัติที่ช่วยให้นักบินมีเวลาในการตอบสนองมากขึ้นในสถานการณ์ฉุกเฉิน แม้จะเป็นเครื่องบินขนาดเล็กแต่ Super Tigris ได้รับการปรับปรุงในด้านเชื้อเพลิงให้ประหยัดขึ้น สามารถทำการบินได้ไกลกว่า 1,400 กิโลเมตร โดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศ และยังรองรับระบบเติมเชื้อเพลิงแบบ Air to Air Refueling สำหรับภารกิจไกลยิ่งกว่าเดิมโครงสร้างลำตัวทำจากวัสดุคอมโพสิตน้ำหนักเบาแต่แข็งแรง ช่วยลดแรงต้านและเพิ่มความเร็วสูงสุดของเครื่อง นอกจากนี้ยังลดค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาได้อย่างมีนัยสำคัญ ซึ่งถือเป็นข้อได้เปรียบสำคัญเมื่อเทียบกับเครื่องบินขับไล่รุ่นใหญ่ราคาหลายร้อยล้านดอลลาร์ ทั้งหมดนี้ทำให้ F-5TH Super Tigris กลายเป็นสัญลักษณ์ของความสำเร็จของกองทัพอากาศไทยที่สามารถยกระดับเทคโนโลยีเครื่องบินรบเก่าขึ้นสู่มาตรฐานใหม่ระดับสากลในงบประมาณที่คุ้มค่า และยังเป็นการแสดงให้เห็นถึงความสามารถของบุคลากรไทยที่สามารถพัฒนาเทคโนโลยีทางทหารขั้นสูงได้ด้วยตัวเอง Super Tigris จึงไม่ใช่แค่เครื่องบินขับไล่ธรรมดา แต่มันคือความภาคภูมิใจของชาติ และเครื่องยืนยันว่าความเก่าไม่ได้หมายถึงความล้าสมัย หากได้รับการอัปเกรดด้วยความคิดสร้างสรรค์และเทคโนโลยีที่ถูกต้อง และนี่คือเรื่องราวของ F-5TH Super Tigris นักล่าทางอากาศที่ก้าวข้ามขีดจำกัดของตำนานสู่ยุคดิจิทัลอย่างแท้จริง ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดถูกใจ กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดเนื้อหาสุดพิเศษจาก Auto Pulse ที่จะพาคุณไปสัมผัสเทคโนโลยีทางการบินและอาวุธยุทโธปกรณ์ใหม่ๆจากทั่วโลก แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ